สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ฮงแดอีกแล้วนะคะ ก็เป็นวันชิลๆของเรานะคะ วันนี้เราก็เลยแวะมาที่ร้านคัมคามูนะคะ ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าแล้วก็ร้านกระเป๋าสไตล์วินเทจค่ะ ซึ่งแบบว่าชอบมากเลยเพราะว่าจะมีแบบว่าแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์นะคะแล้วเป็นแบบว่าเป็นแบบแบรนด์วินเทจเป็นแบบว่าเป็นคอลเลกชันวินเทจนะคะซึ่งเป็นคอลเลกชันที่เก่าแล้ว แต่ว่าก็ยังทรงคุณค่าให้เราได้เอาไปถือค่ะอย่างอันนี้ของ MCN นะคะรุ่นนี้ก็สวยอะดูคลาสสิกดีนี่เป็นกระเป๋าแบบว่า handbag เดี๋ยวขอดูราคานิดนึงนะแป๊บนึง ราคาอยู่ที่140,000โอ้ย แทบกรีดแค่140,000วอนเองอะถูกมากดูสิ มันเป็นกระเป๋าเนี่ยผู้ชายถือได้นะ ผู้หญิงก็ถือได้เหมือนกัน มันดูแบบเก๋ๆอะเนี่ย เหมือนเวลาใส่เอกสารแล้วแบบว่าเหมือนเราจะเอาหิ้วไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไป present งานใช่ปะใส่ MacBook อะไรไงใส่ iPad ไปก็ได้เก๋มาก140,000วอน ถ้าเกิดไม่ผิดนะไพ่140,000วอน เฮ้ยเลิศเดี๋ยวหิ้วไปขายที่เมืองไทยดีกว่า แต่ว่ามันเก๋มากเลยนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยชอบมากเดี๋ยวก่อน โอ๊ย อันนี้สวยอะ ก็กระเป๋าใบนี้เมื่อกี้นะคะที่ให้ดูนะคะ มันเป็นของ Yves Saint Laurent ค่ะ YSL นะคะ ซึ่งเวลาเปิดนะคะ เดี๋ยวก่อนทำความเข้าใจกับมันอยู่นะแป๊บนึง ค่ะก็เปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ยี่ห้อของ Yves Saint Laurent นะ เดี๋ยวให้ดูแบรนด์นี่ ของแท้1,000,000%นะคะ เพราะว่าจะบอกว่าเกาหลีไม่มีของก๊อปปี้นะคะ ของจริงเนี่ยแท้แน่นอน ชอบอะดูสิ มันดูเป็นผู้หญิงแบบเท่ๆอะเนี่ยค่ะ ก็แบบว่าเราก็สามารถใส่ข้าวของอะไรได้แล้วแบบเนี่ย แล้วทรงพวกนี้จะบอกว่ามันคลาสสิกมาก มันเก๋มาก ตรงที่ว่าทรงของมันเนี่ย มันจะมีความคลาสสิกแล้วก็มีความแบบว่า cutting แบบว่าเนียบมากเห็นไหมคะ แล้วก็ดูงานของเขาสิ เก๋มาก เดี๋ยวเราไปดู อย่างกระเป๋านี้ค่ะของ Burberry เป็นกระเป๋าเดินทางนะคะ ซึ่งเป็นไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้มาก ถ้าเกิดอ่านราคาไม่ผิดนะ อยู่ที่ 290,000 วอนเองสำหรับใบนี้เนาะ ลดมากๆเลยเนี่ยกะว่าจะซื้อแบบว่าไปแบบว่าใส่ของแบบว่าใส่อุปกรณ์ทำผมใส่เครื่องสำอางไปแต่งหน้าลูกค้าหรือไม่ก็ใส่แบบว่าของแบบว่าเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศก็ได้แล้วจะบอกว่าเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นมือสองใช่ป่ะแต่ว่างานมันยังดีอยู่เลยอ่ะดูสิ สภาพมันยังใหม่แล้วก็เก๋แล้วที่สำคัญขายไม่แพงด้วย ดูงานก่อนเอ้ยชอบอ่ะแล้วแต่ว่าตรงนี้อาจจะมีรอยขูดขีดนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากนะ มันแค่นิดเดียวเอง แต่ว่าหนังสภาพกลิ่นยังหอมกลิ่นเบอร์เบอรี่อยู่เลยเนี่ยต่อไปนะคะก็จะเป็นกระเป๋าของ Cartier นะ ก็เป็น รุ่นคลาสสิกเหมือนกันนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูแบรนด์ก่อนนี่ Cartier นะ สีก็จะเป็นสีแบบว่ามะฮอกกานีแบบสีแบบคลาสสิกนิดนึงเหมือนสีเปลือกมังคุดนะคะ ซึ่งลักษณะของกระเป๋าก็นี่นะคะ ล็อกแบบนี้แล้วก็เวลาโอ๊ยตายแล้วขอโทษทีค่ะ สายมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สายสะพายแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ก็ปรับสายได้ด้วย สภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 170,000 วอน ราคาก็ไม่แพงนะสำหรับ Cartier ใบนี้ เลิศมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวยังไงพี่อ้ำจะโพสต์รูปพวกกระเป๋านะคะ ที่พี่อ้ำชอบแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบเหมือนกันนะคะ จะโพสต์ลงใน Facebook แล้วก็สำหรับใครที่สนใจกระเป๋าเนาะก็ทักมาหลังไมค์ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นกระเป๋ารุ่นคลาสสิกจริงๆ แล้วก็หายากไม่มีน่าจะหายากในเมืองไทยแน่นอนนะคะ ต่อให้ไปหาแถวจตุจักรอะไรเนี่ยไม่มีแน่นอน เพราะว่าส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ 119,000 วอนก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทก็ถือขำๆเนาะพาด้าแบบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าผ้า แต่ว่ารุ่นนี้น่าจะไม่มีสาย strap นะ ลักษณะก็จะเป็นเปิดมาข้างในนะคะ นี่พาด้าของแท้1,000,000%นะคะ แต่ว่าเป็นมือสองนะ ก็สะพายคิ้วแบบนี้เก๋ๆ อะไรประมาณนี้เนาะค่ะ ต่อไปก็เดี๋ยวให้ดูก็จะมีเป็นพาด้าแบบนี้เป็นพาด้าแบบสะพายข้างนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ราคาเท่ากันปะอ๋อ อันนี้ 79,000ค่ะสำหรับพาด้าใบนี้นะคะ จะเป็นแบบว่ารุ่น signature ของเขาเลยนะ เพราะว่า signature ของพาด้าครั้งแรกที่เขาทำออกมาก็จะเป็นลักษณะเป็นผ้าแบบนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นโค้ทแบบว่าวินเทจนะคะ ก็เป็นเสื้อผ้าแบบว่าสไตล์วินเทจนะคะ อย่างอันนี้ก็เหมือนของพาด้าเลยเนาะตัวนี้ อันนี้ก็เป็นเสื้อกั๊กนะคะสำหรับ winter เนาะ บางตัวก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ นี่ อันต่อไปก็จะเป็นเสื้อโค้ทแบบว่าสไตล์คุณหนูชาแนลนิดนึงเป็นผ้าแบบว่า canvas นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ของเกาหลีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็จะมีเสื้อเป็นเสื้อคลุมสวย ส่วนด้านนอกก็จะมีเสื้อผ้าอีกด้วยนะคะ เป็นเสื้อผ้าแบบว่าเป็นสไตล์แบบว่าวินเทจอะไรเงี้ยนะคะ ก็ราคาเซลล์อยู่ที่ตัวละ10,000 วอนเนาะนี่อุ้ยอันนี้สวยอ่ะ เป็นรูปนกแก้ว ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะคะ ก็คือโอปป้าน่ารักนะคะ ซึ่งจะบอกว่าโอปป้าของเราพูดภาษาไทยได้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะโอปป้า
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมคะโอปป้าพูดภาษาไทยได้ด้วย แล้วก็ก็มีธุรกิจแล้วก็มาเปิดร้านแบบว่าเป็นเสื้อผ้าวินเทจที่นี่นะคะโอปป้าไปอยู่เมืองไทยมาประมาณ 3 ปีเนาะใช่ไหมคะ3 ปีไหม
ไม่ใช่เจปี้นะครับ
7 ปี 7 ปี แล้วก็โอป้าใจดีมาก
<laughs>
เราจะเรียกว่าโอป้าน่ารักนะคะสำหรับใครที่ผ่านมานะคะ หรือว่าสนใจนะคะ อยากจะมาช้อปปิ้งคือมาเที่ยวเกาหลีแล้วมาเดินฮงแดนะคะ อยากจะรู้ว่ามายังไงนะคะ ก็มาที่ทางออกหมายเลข8นะคะ เสร็จแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆ จากนั้นแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายพอถนนเห็นถนนเส้นใหญ่ปุ๊บนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็น หน้าร้านแล้วก็เห็นร้านนะคะ อยู่ตรงด้านซ้ายมือนะคะ อย่างที่เห็นนะคะก็จะมีรูปกระเป๋าสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามายังไงนะคะ เดี๋ยวจะลงเว็บไซต์ให้นะคะของร้านนะคะ ซึ่งจะมีช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ลองเข้าไปดูในช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ เพราะว่ามีสินค้าบางตัวที่ว่าเขายังไม่ได้โชว์ใช่ไหมคะโอป้าเดี๋ยวให้โอป้าคุยดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ ผมคนเกาหลีนะครับไม่ใช่คนไทยนะครับ <laughs> เมื่อก่อนทำงานที่กรุงเทพเจ็บไปแล้วครับแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่เกาหลีฮงเด
ใช่แต่พูดไทยชัดมาก ใช่ ใช่ ใช่อยู่ที่ฮงแดนะฮงแดที่
ฮงเดก็โบราณแล้วครับ
ใครๆหลายคนชอบมาเที่ยวกันนะคะ
<coughs>
ก็เนี่ยค่ะ ก็ยังไงก็แวะมาดูเนาะสำหรับ
แต่ว่าคนไทย
เสื้อ
ซื้อ
คนไทยมาซื้อเยอะใช่ไหมโอป้า
ใช่
แล้วก็
ซื้อใช่ไหมครับลดได้นะครับประมาณ20%ลดได้นะครับ
ใช่ ลดให้ 20% นะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะมาช้อปปิ้งนะคะ
ครับครับ
ยังไงก็ถ้าเกิดใครมาเที่ยวเกาหลีแล้วก็ inbox เข้ามาถามพี่อ้ำได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะนะคะ ก็ขอบคุณโอป้ามากนะคะ ที่ให้มาถ่าย บรรยากาศภายในร้านนะคะ เพราะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอนุญาตให้ถ่ายนะคะ กลัวไปก๊อปปี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ ก็ไปแล้วค่ะโอป้าเราบ๊ายบายเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีครับครับ